คุณขาดทุนจนถึงจุดที่ควรหยุดหรือยังครับ หยุดพฤติกรรมเดิมๆที่เคยทำแล้วมาเริ่มเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาสิ่งใหม่ๆ ที่ควรทำแทน ผมเองก็เคยผ่านประสบการณ์การขาดทุนหลักล้าน เรียกว่าเสียศูนย์จนถึงขั้นล้มเลิกทุกอย่างนะครับในเส้นทางนี้ แต่ก็เพราะการขาดทุนนี่แหละครับที่เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมฮึดและคิดว่าถ้าเราแพ้ได้เราก็สามารถกลับมาชนะได้เช่นกัน แต่เราจะสู้แบบคนมีอาวุธครบมือ ใช้ความรู้ที่ตั้งใจเรียนหมั่นฝึกฝนมาทั้งหมดให้เต็มความสามารถ จนผมเนี่ยครับสามารถปั้นพอร์ตจาก 200 นะครับสู่หลักล้านได้สำเร็จในระยะเวลาแค่ไม่ถึงเดือน และความภาคภูมิใจอีกหนึ่งอย่างนะครับของผมก็คือผมสามารถสอบผ่านกองทุนชั้นนำระดับโลก ได้พาธงชาติไทยนะครับติดขึ้น leaderboard ยาวนานถึง 9 เดือน สิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยดีใจทุกครั้งนะครับคือผมได้เห็นความสำเร็จของนักเรียนของผมครับ อย่างคนแรกนะครับน้องซันเซวามาสเตอร์คนปัจจุบัน จากนักศึกษาอายุน้อยคนหนึ่งนะครับที่สนใจด้านการลงทุนและชื่นชอบทฤษฎี Elliott Wave แต่เจอปัญหาที่ท้าทายในการนับคลื่นที่ถูกต้องนะครับจนน้องซันเนี่ยได้มาเจอผมและได้ปรึกษาส่วนตัวถึงวิธีการที่ถูกต้อง จนน้องซันสามารถสอบได้รับการยอมรับในระดับสากลที่คะแนนมากกว่า 90% และคนต่อมาน้องตั้มครับจากแชมป์มือกลองระดับประเทศวง Big Ass นะครับสู่โลกการเทรดการลงทุน ซึ่งน้องตั้มเนี่ยมีความสนใจในทฤษฎี Elliott Wave และได้เรียนกับผมเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกนะครับ และเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับการรับรองระดับสากลเซวามาสเตอร์คนที่ 3 ของประเทศไทย และมีกำไรจากการเทรดการลงทุนมากกว่า 8 หลักภายในระยะเวลา 3 ปี และคนต่อไปพี่แม็ก The Trader รุ่นพี่ที่สนิทกันนะครับ จากตำรวจชุดสืบสวนสู่เทรดเดอร์มืออาชีพ ที่ชื่นชอบการเทรดสไตล์ Elliott Wave จนได้มาเจอผมนะครับ ซึ่งผมได้แนะนำแนวทางความรู้ที่ถูกต้อง จนพี่แม็กเนี่ยสามารถสร้างรายได้หลักล้านต่อเดือน และกลายเป็นเซวาคนที่ 8 ของประเทศไทยครับ และนี่แหละครับคือที่มาของ ASLAN WEALTH ASLAN WEALTH คือสถาบันการเรียนรู้ด้านการเงินการลงทุนที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นนักลงทุนระดับมืออาชีพ ผมตั้มสุรเกียรติ ยาวโนภาสเซวาคนที่ 7 ของประเทศไทย และเป็นผู้จัดการกองทุนระดับโลก ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง ASLAN WEALTH ศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน และการลงทุนระดับมืออาชีพ มีการันตีคุณภาพด้วยรางวัลระดับประเทศ ถ้าคุณกำลังเผชิญปัญหาเหล่านี้อยู่เกี่ยวกับการเทรด ไม่ว่าจะเป็นวางแผนไม่ได้ ดูเทรนด์ไม่ออก หาจุดเข้าไม่ได้เปรียบ ใจไม่นิ่ง ไม่ทำตามวินัย ทำตามอารมณ์ ถือไม่ทน และ overtrade ในจังหวะที่ไม่เหมาะสม หรือคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแบบพวกเขาเหล่านี้
คืออยากอยู่ให้รอด
จริงๆยากผมว่าทำเรือคนเลยชัวร์แล้วทะเล
เลี้ยงตัวเองให้ได้
10 ล้านก่อน 30 ครับ
อยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ให้เหมือนกับอาจารย์
อยากมีอิสรภาพทางการเงินครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสบายด้วย
ผมพร้อมที่จะช่วยแก้ปัญหาและผลักดันให้คุณเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จให้ได้ครับ ผมมีความเชื่อว่าความรู้เนี่ยไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าเราไม่หยุดพยายาม แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะท้อจนหมดหวังกับการเรียนรู้ที่ยากเกินความสามารถ คอร์สเรียนของเรานะครับจึงถูกออกแบบมาให้เข้าใจง่ายใช้ได้จริง ยกตัวอย่างตัวพี่ตั้มเองนะครับ เริ่มจากการออมทองนะครับ โดยมีแนวคิดว่าเนี่ยพี่ตั้มเนี่ยจะเก็บเงินให้ได้นะครับ โดยการซื้อทองให้ได้เดือนละ1บาท ซึ่งพี่ตั้มเริ่มเก็บมาตั้งแต่ทองคำในราคาบาทละ 18,000 บาทนะครับ ก็จนปัจจุบันเนี่ยพี่ตั้มไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทุกเดือนเนี่ยซื้อทอง 1 บาทนะครับเข้าพอร์ต จนปัจจุบันนะครับพอร์ตเนี่ยได้เติบโตไปหลายเท่านะครับพี่ตั้มเนี่ยคิดว่าต่อไปเนี่ยก็จะไม่ขายนะครับ จะมีแนวคิดที่ว่าจะเก็บทองไว้ให้ลูก เพราะว่าเราสามารถมอง asset ของทองคำได้นะครับ ว่าในระยะยาวเนี่ยทองคำเนี่ยจะมีอัตราการ growth ต่อไปเรื่อยๆนะครับพี่ตั้มมองว่าทองคำบาทละ 100,000 บาทเนี่ยเป็นไปได้ที่ไม่ไกลเกินเอื้อม ซึ่งจากแนวโน้มของทองคำนะครับที่มีการเติบโตขึ้นมากอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวผมเองเนี่ยอยากสานต่อความรู้เพื่อให้ก้าวทันตลาด และมีโอกาสทำกำไรได้มากยิ่งขึ้น จึงศึกษาตลาดการลงทุนอย่างละเอียดทำความเข้าใจในสินทรัพย์ต่างๆ และสรุปเนื้อหาออกมาให้เข้าใจได้ง่าย ไม่ซับซ้อน คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงในทันที ในรูปแบบของคอร์สเรียนที่จะเป็นทางลัดไปสู่เป้าหมายของคุณได้ไวยิ่งขึ้นแบบนี้ครับ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของกราฟนะครับของผลการเปรียบเทียบนักเทรดที่ตั้ง stop loss กับนักเทรดที่ไม่ตั้ง stop loss ซึ่งโดยทั่วไปนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเทรดโดยที่ไม่ตั้ง stop loss เพราะหวังว่าในไม้นั้นๆเนี่ยจะชนะถูกไหมครับ
อืม
จะเห็นว่าในระยะยาวเนี่ยคนที่เทรดแบบไม่ตั้ง stop loss เนี่ยถ้าพลาดเพียงครั้งเดียวเนี่ยตลาดเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยขาดทุนจนหมดพอร์ตได้ถูกไหมครับ
เรียกว่าเป็นสถิติที่ชัดเจนมากนะฮะ
ชัดเจนนะครับ แต่สำหรับคนที่ตั้ง stop loss เนี่ยอย่างน้อยนะครับ เราจะเจอเขาเรียกว่าอย่างแย่เนี่ยเราก็จะเจอ limit ความสูญเสียที่เรารู้อยู่ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ย worst case เนี่ยเราจะเจอจุดนี้คือจุดที่แย่ แต่ในระยะยาวเนี่ยถ้าเรามีการพัฒนาในเรื่องของฝีมือการเทรดไปเนี่ยคนที่ตั้ง stop loss เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่สามารถอยู่รอดในตลาดในระยะยาวได้ จากกราฟเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าคนที่ตั้ง stop loss เนี่ยมี potential ที่จะสามารถยืนระยะในตลาดแห่งนี้ได้อย่างยั่งยืน
เพราะสุดท้ายแล้วในตลาดนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือการที่เราเนี่ยยืนระยะได้นานแล้วก็มีทุนเทรดต่อไปจนสามารถทำกำไรได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทฤษฎี Elliott Wave เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่การทำนายอนาคตนะครับ แต่มันเป็นการวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นของการเคลื่อนไหวของราคานะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอด ไปไปมามานะครับ มีขึ้นมีลง เลยทำให้ Elliott Wave เนี่ยสามารถ ที่จะ ident ได้ว่าในโครงสร้างตลาดเนี่ย มีอยู่ 2 เฟสนะครับ เฟสแรกนะครับ Elliott Wave เนี่ยมองว่าชุดนี้คือเป็นเทรนด์นะครับ หรือในทาง Elliott Wave เนี่ยจะเรียกว่า Motive Wave นะครับ Motive Wave Motive Wave อีกชุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ชุดของการ sideway ออกข้างอย่างนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่า sideway เนี่ย แต่ทาง Elliott Wave เนี่ยจะเรียกว่าชุด Corrective Corrective
หัวข้อก็คือ verify trend เนาะนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมเนี่ยจะมาพูดถึงก็คือ เมื่อกี้พูดไปละก็คือเรื่องเฮ้ยทำไมมันถึงสำคัญล่ะนะครับทำไมมันถึงสำคัญ เพราะว่าเราจะได้รู้ไงฮะว่าเทรนด์ที่เราเทรดอยู่เนี่ยมันเป็นขาขึ้นหรือเป็นขาลง หรือเรียกง่ายๆว่าเราจะสามารถ bias หน้าได้เวลาที่เราเนี่ยเข้ามาเทรดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราเข้ามาในตลาดเนี่ยเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเราจะ buy เราจะ sell เนี่ย หมายความว่าอะไรฮะเราจะอยู่กึ่งๆ 50-50 เหมือนการเล่นการพนันไปละ นะครับแต่ถ้าวันนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราเข้ามาในตลาดนี้เนี่ย เฮ้ยตอนนี้เทรนด์มันเป็นขาขึ้นนะเราควรจะหาจังหวะย่อ buy ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับแน่นอนว่าเราก็จะมีระบบเทรดที่ดีแล้วก็สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องซึ่งผมไม่ได้บอกนะครับนะว่าเทคนิคอื่นการเทรดกับตัวอะไรเงี้ยมันผิดนะครับทุกเทคนิคดีหมดนะครับแต่ดีกันคนละแบบแล้วกันนะครับส่วนตัวเนี่ยผมเล่น Trend Follow ดังนั้นเนี่ยถ้าผมดูเทรนด์ออก ผมก็จะเจอจุดเข้า ประมาณนี้เลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ทองคำนะฮะเนี่ยอยู่ในตอนนี้ทุกคนก็น่าจะดูแหละดูแค่ภาพนี้เนาะ5นาทีเนี่ยตอนนี้เป็นเทรนขาอะไร ผมเชื่อว่าหลายๆคนในห้องเนี้ยก็อาจจะยังดูไม่ออกว่าเฮ้ยตอนนี้ มัน buy หรือมัน sell นะครับอ่ะ ซึ่ง นี่แหละคือปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอนั่นก็คือเฮ้ยเราอ่านเทรนผิดหรือเปล่าวะ มันเลยทำให้เราเนี่ยเทรดคร่อมจังหวะ น่าคิดนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยคิดมาแล้วล่ะว่าเฮ้ย ทำไมเข้าปุ๊บแล้วมันแดงตลอดเลยวะ
เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ เขาเขียนว่า accumulation symmetric นะครับ Wyckoff events and phases เป็น phase ก็แบ่งเป็น A B C D E เนาะ คราวนี้ ไม่ว่าจะเป็น scene ที่1หรือ scene ที่2เนี่ยจุดที่มันต่างกันนะครับ ก็คือตรงสปริง แค่นั้นเองเนาะตรงสปริงแค่นั้นเองภาพที่2เนี่ยนะครับภาพที่อันนี้เป็นภาพที่1นะภาพที่2เนี่ย นะ ตรง test เนี่ยเขาจะ test แค่นี้ครับ test แค่นี้นะครับ แค่นี้นะ แค่มันตรงนี้นะครับ เท่านั้นเองอย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยโอเคไหม อย่างอื่นเหมือนกันหมดเลย นะครับ ปึ๊บ ให้ดูอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วอะไรอ่ะเราจะโฟกัสอะไรของ Wyckoff ดีนะครับโฟกัสยังไงดี คราวนี้ สิ่งที่อยากให้เห็นก็คือ ทุกครั้งที่มีการทิ้งครั้งแรกนะครับ แล้วก็มีการเด้งกลับไป นะครับครั้งที่หนึ่ง ลงมา test ครั้งที่สองแล้วก็ขึ้นไปครั้งที่สาม อย่างนี้เนี่ยอยู่ยังไม่เห็นกรอบนะครับพอมันลงมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยปั๊บนะเห็นแค่นี้นะ จะเริ่มเห็นกรอบราคา
เราไม่ได้สอนแค่ทฤษฎีทั่วไปให้คุณท่องจำและนำไปใช้ แต่เราจับมือทำเน้นความเข้าใจ พาลงสนามจริงเพื่อให้เห็นผลลัพธ์แบบจับต้องได้ เรียนแล้วต้องคุ้มค่า ต้องไม่เสียเวลาและไม่เสียโอกาสที่คุณจะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จ เรามีทีมโค้ชนะครับที่คอยให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด มีสถานที่เตรียมพร้อมสำหรับการเทรด และมีคอมมูนิตี้ดีๆ ที่พร้อมสนับสนุนอยู่เคียงข้างคุณในทุกๆ สภาวะตลาด ให้ ASLAN WEALTH เป็นกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกให้คุณก้าวสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนนะครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อเป็นนักลงทุนระดับมืออาชีพแล้ว กดที่ปุ่มด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ